ตอนที่ 117 การฝึกพิเศษตัวต่อตัว หลินสวิน ผุดลุกยืนขึ้นทันทีด้วยท่าทีสงสัยว่าเหตุใดเขาจึงไม่ต้องกลับไปค่ายหมายเลข39อีกแล้วทว่าได้ยินเงื่อนไขที่เสี่ยวหม่านเสนอมา เขาก็ต้องถอนหายใจด้วยความโล่งอก กลับไปนั่งบนเก้าอี้พลางครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งกับตัวเองอีกครั้ง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเขายอมจะช่วยหลอมโม่หลอมเรือวีรชนม่วงขึ้นมาใหม่ทีนี้ เขาจะได้รับ ลูกกลอนควบแน่นวันละขวด และคะแนนสะสมอีกวันละ10คะแนนทุกวัน ยิ่งไปกว่านั้นหลินสวินยังไม่จำเป็นที่ต้องเข้าร่วมการฝึกอันโหดหินทั้งหลายอีก ซึ่งแปลว่าเขาก็ไม่ต้องเสี่ยงที่ถูกกำจัดออกจากค่ายเช่นกัน ข้อเสนอนั้นเย้ายวนใจเสียจริงทว่าพอได้ทบทวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลินสวินกลับไม่อาจจะตบปากรับคำ ได้อีก เพราะเขามาที่นี่ก็เพื่อจะพัฒนาตนเอง ไม่ใช่เพื่อความสะดวกสบายหลินสวินไม่มีวันลืมความสิ้นหวังและความโกรธแค้นยามที่ถูก เหยาทั่วไห่ประณามต่อหน้าฝูงชนในสำนักศึกษาตงหลินได้ เขายังไม่มีวันลืมอีกด้วยว่าเขารู้สึกสิ้นไร้ไม้ตอกและทรมานเพียงใดยามที่ถูกสตรีสูงศักดิ์รสนิยมดีผู้นั้น พาตัวแซ่จือไปจากเขาตัวที่เขาทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากปล่อยให้แม่นางน้อยถูกพรากไปต่อหน้าต่อตา การฝึกในค่ายกระหายเลือดได้มอบโอกาสที่เป็นยอดฝีมือที่แท้จริงให้กับหลินสวิน แม้มันจะโหดร้ายทารุณเพียงใดแต่มันก็เห็นได้ชัดว่ามันช่วย เสริมสร้างความสามารถในการต่อสู้ให้เขาได้ ฉะนั้นหลินสวินจึงเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้ ข้ายินดีที่จะช่วยเหลือท่านเหล่าโม่ แต่ข้าไม่อาจจะล้มเลิกการฝึกในค่ายหมายเลข39ได้หลินสวินดูเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่เป็นที่สุด เจ้าชอบทรมานตัวเองหรืออย่างไร เสี่ยวหม่านรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีหลินสวินไม่มีอาการล้อเล่นด้วย เขาสั่นศีรษะแล้วกล่าวยืนยันว่า ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้น นางจับจ้องท่าทีที่มุ่งมั่นของเขาขึ้นอย่างฉับพลัน ความจริงแล้วเจ้าไม่จำเป็นจะต้องฝึกด้วยตนเอง ไปเข้าร่วมในการฝึกพวกนั้นข้าก็จะช่วยให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้ ท่านน่ะหรือ หลินสวินชะงักไปเล็กน้อย เขามองดวงหน้างดงามเย้ายวนของเสี่ยวหม่าน เพื่อให้แน่ใจว่าสาวงามตรงหน้าไม่ได้กำลังล้อเล่นอยู่ อะไรกัน เจ้าดูถูกข้าอยู่งั้นหรือ เสี่ยวหม่านใช้นิ้วเสยผมเรียวยาวของนาง แล้วยืดสะโพกเล็กน้อย ประกายความรู้สึกอันทรงพลังได้คุกคาม รุนแรงออกมาทอจ้าจากในตากระจ่างใสของนาง บัดนี้นางราวกับเปลี่ยนไปเป็นคนละคน รังสีความยั่วยวน เปี่ยมเสน่ห์ถูกแทนที่ด้วยมวลพลังอันน่าเกรงขามอย่างเหลือล้นหลินสวิน ตัวแข็งทื่อรู้สึกปวดทั้งตัวราวกับ มีเข็มนับไม่ถ้วนแทงลงที่ผิวของเขา แม้แต่จิตวิญญาณของเขายังอดสั่นสะท้านตามแทบไม่ได้ ในที่สุดหลินสวินก็ตระหนักแล้วว่าสตรีผู้งดงามยั่วยวนตรงหน้าแท้จริงแล้วนางคือ นางพญาที่คลั่งครามนัก เพียงแค่รังสีอันคุกคามที่เปล่งออกมาจากร่างของนางอย่างเดียวก็เป็นข้อพิสูจน์ได้แล้ว หลักสูตรในการฝึกในค่ายกระหายเลือดนั่นมันของเด็กเล่น ขึ้นชื่อว่าโหดหินเท่านั้น ข้ามีหลักสูตรที่โหดหินกว่านั้นหลายเท่าตัวนัก ถ้าเจ้าอยากจะลอง ข้าจะเป็นคู่มือให้เจ้าเอง ฉับพลันนั้นเซียวหม่านก็วางท่ายั่วยวนเกียจคร้านดังเดิม นางจ้องหน้าหลินสวินด้วยนัยตายันหยอกเย้าค่อยๆเผย ริมฝีปากสีแดงออกมา แล้วถอนหายใจเอากลิ่นหอมลุ่มเลยออกมา โอกาสนี้ไม่ได้หาง่ายๆ ต่อให้หลายคนดิ้นรนแทบตาย แต่ก็ใช่ว่าจะได้มีโอกาสนี้ ตอนนั้นเองแม้แต่เหล่าโม่ที่นั่งอยู่ใกล้ๆยังอดไม่ได้จะเอ่ยปากขึ้น พ่อหนุ่มนี่เป็นโอกาสทองเชียวนะ หากได้ครูฝึกอย่างเสี่ยวมานขัดเกลาแล้วล่ะก็ต่อให้ ฝึกจนตายเจ้าก็ไม่เสียดายเลย ในตาวาวระยับของเซียวมานจิกมองเหล่าโมอย่างเย็นชา ชายชรารีบก้มหน้างดและปิดปากเงียบอย่างไม่เชื่อฟังหลินสวินชักจะสนใจขึ้นมาเลยเสร็จแล้ว โคมขณะนั้นเอง ประตูเรือนเก็บของก็ถูกเตะผางออกร่างตรงสันโดษของครูฝึกเสี่ยวเคอร์ในชุดกองทัพโบราณปรากฏขึ้นตรงบานประตูนั้นใบหน้างดงามน่ามองนั้นปราศจากซึ่งอารมณ์อย่างที่เป็นมาตลอดทว่า จากมุมมองของหลินสวินครูฝึกเสี่ยวเคอร์กับแผ่รังสีออกมาทั่วทางล่างทำให้บรรยากาศของเรือนเก็บของแห่งนั้นเย็นเยือก ขึ้นมาในทันตา ผู้เข้าฝึกในสังกัดข้าข้าจะเป็นคนฝึกเองนับตั้งแต่พรุ่งนี้ไปข้าจะฝึกให้เจ้าตัวต่อตัวทุกบ่าย เสี่ยวเคอร์จ้องหน้าหลินสวินพลางกล่าวด้วยเสียงเย็นชา ก่อนหันหลังเดินจากไปไม่แม้แต่จะเหลียวมอง คนอื่นที่เหลืออยู่ตรงนั้น แม้เซียวเคอร์จะจากไปแล้วทว่าบรรยากาศของเรือนเก็บของแห่งนั้นยังคงเงียบสนิทเหล่าโมเลยมองเซียวมานไม่รู้ว่าชายชราคิดอะไรบางอย่างออกเพราะเขาถอนหายใจออกมาอย่างเสียไม่ได้ก่อนจะส่ายศีรษะแล้ว กลับไปศึกษารอยสักวิญญาณเหล่านั้นต่อส่วนเซียวมานได้แต่นิ่งงันไปหนึ่งจะเป็นแน่ใจทีเดียวว่าเซียวมานกับเซียวเคอร์เป็นพี่น้องฝาแฝดกันทว่าความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นั้นจะพิลึกไปสักหน่อย เขาไม่อยู่ในจุดที่จะพูดอะไรได้เลย หากได้ฝึกกับเสี่ยวเคอตัวต่อตัวแล้วก็ดีสำหรับเจ้าเช่นกันนะ เสี่ยวหมาน กล่าว แล้วยิ้มออกมาหลังจากนิ่งไปนานสองนานทว่าหลินสวินกลับรู้สึก ได้ว่ารอยยิ้มนั้นของนางเสื่องซึมไปบ้าง เช้าตรู่วันถัดมาในขณะที่บรรดาผู้เข้าฝึกทั้งหลายแห่งค่ายหมายเลข39เตรียมตัวเข้าฝึกอยู่นั้น เขาก็พบว่ามีใครคนหนึ่งหายตัวไปแล้วแถมเซียวเคอร์ก็หาได้อธิบายกับสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนว่า ความคิดมากมายได้ผุดขึ้นมาในใจของผู้ฝึกคนอื่น ขณะที่หนิงเหมิงพยายามอย่างหนักที่จะระงับความอยากรู้เห็นเอาไว้หลินสวินได้มาเข้าร่วมทานอาหารเช้ากับพวกเรา หลายคนก็ได้แต่คิดว่าครูฝึกเตียวเคอร์กำจัดเขาออกจากค่ายไปแล้วเพราะคะแนนสะสมของเขาลังท้ายที่สุดในค่ายหมายเลข39หนิงเหมิงขมวดคิ้วมนด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลินสวินกันแน่จนกระทั่งพักเที่ยงนั่นเองบรรดาผู้เข้าฝึกแห่งค่ายหมายเลข39จึงได้ทราบว่าหลินสวินถูกนักสักวิญญาณผู้หนึ่งพาตัวไปเป็นผู้ช่วยคอยทำธุระประปังทั้งหลายให้กับเขาผู้ฝึกหลายคนอดแสยิ้มไม่ได้โดยคิดว่าการกระทำของเซวินคือการหนีค่ายฝึกดีๆนี่เอง ไม่ต่างอะไรจากการถูกกำจัดออกจากค่ายสักนิดหลังจากยินดังนั้นหนิงเหมิงอดขมวดคิ้วอีกครั้งไม่ได้เขาหวังได้เพียงจับเซวินมาทุบตีให้เข็ดหลาบหลินสวินช่างขี้ขลาดตาขาวนักเขากล้าดีอย่างไรจึงได้ถอดใจยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนี้หนิงเหมิงทั้งหงุดหงิดและหัวเสียเป็นที่สุด หลินสวินนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆรู้ตัวว่าคะแนนตัวเองรั้งท้ายอยู่ทุกวันคงไม่มีทางที่จะการได้เลยชิงยอมรับตัวเองขี้ขลาดแล้วหนีออกจากค่ายไปเสียก่อนพวกเราจะได้หาโอกาสซ้ำเติมมันไม่ได้ ระหว่างมื้อเที่ยงซีซานเซินเหวินปินและเพื่อนร่วมค่ายที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันล้อมวงอยู่ด้วยกัน เมื่อพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลินสวินผู้เข้าฝึกคนหนึ่งก็อดที่จะเย้ยหยันออกมาไม่ได้ เจ้าเล่ห์หรือข้าไม่คิดเช่นนั้นหรอกเขามันก็แค่ขี้ขลาดที่ อยู่ในการฝึกยังไม่จบยังทำไม่ได้เลย หญิงสาวนางหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก็กล่าวเสริม ด้วยน้ำเสียงเกลียดชังนางดูน่ารักน่าชังทั้งยังสงวนท่าทีอีกด้วยนามของนางคือหวนหมิงซิ่วผู้เข้าฝึกที่ครอบครองอันดับต้นๆของค่ายจะเป็นรองเพียงแค่ซีชานเท่านั้น <laughs> จริงด้วยเขาเมื่อแค่ตลกนั่นแหละผู้เข้าฝึกหลายคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมาตามกันบ้าง มีเพียงเซอร์เหวินปินเท่านั้นที่จูนไม่สบอารมณ์นักใบหน้า ของเขาหมองหม่นในขณะที่กล่าวขึ้น หายตัวไปเช่นนี้แล้วข้าจะมีโอกาสล้างแค้นได้อย่างไร มันน่าเจ็บใจนะที่ชานยิ้มน้อยๆ อย่ากังวลไปเลย ตราบใดที่เขายังอยู่ในค่ายกระหายเลือดแห่งนี้จะต้องมีโอกาสให้เจ้าระบายความแค้นแน่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะหลบซ่อนตัวตลอดไปจนไม่กลับออกมาเข้าร่วมการทดสอบประจำเดือนที่จะถึงในอีก10 วันข้างหน้านี้ การสอบประจำเดือน คือการวัดผลความสามารถทั่วไปของผู้เข้าฝึกหลังจากผ่านการฝึกตลอดทั้งเดือน โดยจะเก็บผู้ที่ทำผลงานได้ดีเอาไว้ และกำจัดผู้ที่ด้อยออกไป ในวันนั้นทั้ง 40 ค่ายย่อยประจำค่ายกระหายเลือดแห่งนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 20 กลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มของผู้เข้าฝึกทั้งสองค่ายจะต้องต่อสู้กันเอง ค่ายใดที่ทำผลงานออกมาได้ จะอยู่ต่อ ส่วนที่ทำผลงานออกมาได้อ่อนจนลังท้ายนั้นจะถูกกำจัดออกจากค่ายไปทั้งหมด หลังจากการทดสอบเสร็จผู้เข้าฝึกก็ถูกกำจัดไปครึ่งหนึ่ง ทั้ง 40 ค่ายจะรวมกันเป็นค่ายเดียว และจะเหลือผู้เข้าฝึกเพียงครึ่งหนึ่งเท่านั้น ฉะนั้นผู้เข้าฝึกทั้ง 40 ค่ายย่อย ไม่มีใครกล้าประมาทกับการทดสอบประจำเดือนที่กำลังจะมาถึงในอีก 10 วันข้างหน้าอย่างแน่นอน นี่ยังไม่นับว่าระหว่างการฝึกในแต่ละวันยังมีผู้เข้าฝึกทำผลงานได้ไม่ดีถึงมาตรฐานต้องถูกกำจัดออกจากค่ายเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือในค่ายกระหายเลือดแห่งนี้ หากผู้เข้าฝึกไม่สามารถผ่านการฝึกประจำวันได้ก็ถูกกำจัดออกทันที หรือต่อให้ผ่านการฝึกมาได้ แต่หากทำผลงานลังท้าย ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกกำจัดเช่นกัน หลังจากผ่านการคัดกรองครั้งแล้วครั้งเล่า ผู้ที่เหลืออยู่มีเพียงอัจฉริยะหกกะทิ ซึ่งเป็นที่สุดของที่สุดจริงๆ ก็ได้ ข้าจะคอยดูในวันสอบประจำเดือน ไอ้เวรนั่นจะโผล่หัวออกมาหรือไม่ เซินหวนปิ่นกัดฟันกรอดด้วยความหัวเสีย อีกฟากหนึ่งของโรงอาหาร เซอร์วีกำลังรับประทานอาหารกลางวันอย่างสบายใจเฉิบอยู่ ผ่านไปครู่หนึ่ง เขาก็พูดกับตัวเองและยิ้มๆว่าหลินสวินไม่ใช่คนต้นคิดเรื่องนี้แน่ๆ ถัดจากเสือวีเป็นเด็กหนุ่มสีหน้าเย็นชาอีกคนหนึ่งเขามีนามว่าหลี่ชิว เขาทำผลงานระหว่างการฝึกได้โดดเด่นทีเดียว และมักจะติดอันดับ1ใน 5ของการฝึกประจำวันเสมอ เจ้าหมายความว่าอย่างไร หลี่ซิวถาม เขาไม่ค่อยสนใจหลินสวินนัก แต่ในเมื่อเสือวีเอ่ยชื่อเขาขึ้นมา ก็จำต้องตอบตามมารยาท ข้ารู้ว่านิสัยใจคอของสวินดีอยู่ ถึงภายนอกจะดูไร้เดียงสา ทว่าจิตใจของเขากลับแข็งแกร่งกว่าหินผาเสียอีก คนอย่างเขาหากได้ลองตั้งใจทำอะไรแล้ว เขาจะดิ้นรนทำให้ดีที่สุด เสืออวีพึมพำกับตัวเอง จะเปลี่ยนใจคนที่มุ่งมั่นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่นิสัยของเขาเช่นกัน ที่จะหนีปัญหาและยอมรับกับความพ่ายแพ้เช่นนี้ หากคำบอกเล่าเป็นจริงแล้วก็หลินสวินย่อมไม่เต็มใจจะรับข้อเสนอนั้นอย่างแน่นอน ดีไม่ดีนักสักวิญญาณผู้นั้นต่างหากที่เล็งเห็นประโยชน์บางอย่างจากตัวหลินสวินและนำเขาไป ขณะนั้นหลี่ชิวได้ฉายแววความรู้สึกขึ้นมาบ้างแล้ว เจ้าจะบอกว่าหลินสวินถูกบังคับให้ไปอย่างนั้นหรือ เสือวี่ฉีกยิ้ม บางทีนะ อาจจะไม่ถูกบังคับ แต่นี่ไม่ใช่หนีเขาเต็มใจอย่างแน่นอน เราอาจจะไม่รู้ว่าเขามีดีอย่างไร แต่นักสักวิญญาณผู้นั้นกลับทำทุกวิถีทางเพื่อพาตัวเขาไป ซึ่งออกจะผิดวิสัยไปเสียหน่อยหลี่ซิวประหลาดใจพลางกล่าวว่า ในเมื่อเจ้าประเมินหลินสวินไว้สูงขนาดนี้ เหตุใดจึงไม่ดึงเขามาเป็นพวกเดียวกันเสียเล่า เซียววี่ได้แต่ยิ้มแล้วไม่ตอบอะไร หลี่ซิวตระหนักได้ทันทีว่าเซียววี่มีแผนบางอย่างในหัวอยู่แล้ว เขาจึงไม่ซักไซ้ไล่เลียง แม้ในใจจะใคร่อยากรู้อย่างยิ่ง หากเป็นที่ดังเซียววี่ว่าไว้จริงหลินสวินผู้มีคะแนนเป็นที่โหล่ของค่ายย่อมไม่ใช่เด็กชายธรรมดาทั่วไปแน่นอน เตรียมตัวไว้ให้ดี เราจะไม่ยอมให้ใครหน้าไหน ล้มค่ายหมายเลข39ของเราได้ในวันสอบประจำเดือนทั้งนั้น ข้าเสือวี่ทนเสียเกียรติเช่นนั้นไม่ได้ ในตาของเสือวี่ฉายแววเหยียดหยามคู่ต่อสู้ออกมา เราต้องชนะเท่านั้น เขากล่าว เราต้องชนะ ลีซิวย้ำในใจ พลันรู้สึกตื่นเต้นและฮึกเหิมไปด้วย เขาชอบความรู้สึกเช่นนี้เหลือเกิน ตกบ่าย เป็นคาบเรียน วิชาทฤษฎี ไม่มีผู้เข้าฝึกผู้ใด รู้สึกตัวได้ว่าคู่ฝึกเสี่ยวคือหายไป และส่งชายวัยกลางคนร่างท้วมมาสอนแทน ขณะเดียวกันน้ำเสียงเยือกเย็นก็ดังขึ้นในเรือนเก็บของอันว่างเปล่า ออกแรงวันนี้ ทักษะยังไม่ดีพอ ตั้งใจหน่อย เคลื่อนไหวช้าเกินไป ทำให้มันสมชายชาตรีหน่อยได้หรือไม่ บุ๊กบุ๊กบุ๊ก หลินสวินกำลังเข้ารับการฝึกตัวต่อตัวกับเซียวเคออยู่ อย่าเรียกว่าการฝึกเลย เรียกว่า เอาเขามาเข้ารับการทรมานอย่างโหดเหี้ยมทารุณอยู่ฝ่ายเดียวดีกว่า เขาถูกเตะอย่างแรงจนลอยคว้างกลางอากาศดุจกระสอบทรายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนดวงตามองเห็นดาวยิบยับเต็มไปหมด ใบหน้าฟกช้ำดำเขียว แถมกระดูกกระเดี่ยวก็เกือบจะหักหมดทั้งร่างแล้ว เสี่ยวเคอยังคงสภาพเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยน ชุดเครื่องแบบกองทัพโบราณทำให้ร่างสูงตรงของนางดูหนาประหนึ่งยอดขุนเขาทั้งสันโดษและสูงชัน จนยากจะสั่นสะเทือน ขณะที่ห่างออกไป เซียวมานเฝ้าจับตามองเซวินด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเอ็นดู ทว่ามุมปากเอิกอิงของนางกลับยกขึ้น ยิ้มเยาะเล็กน้อย นางคิดดีแล้วหากให้เซวินได้เผชิญหน้ากับความทุกข์ทรมานบ้าง อย่างน้อยอีกไม่นานเขาก็จะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น ส่วนเหล่าโม่ก็หมกมุ่นอยู่กับการศึกษารอยสักวิญญาณจนไม่สนเหนือใต้ออกตก เขาไม่มีอารมณ์ที่จะจับตาดูตอนนี้ในสภาพของเซวินที่ถูกกระทำย่ำยีอย่างน่าเวทนาปานใด ตอนที่ 118 คู่ต่อสู้ของค่ายหมายเลข39หลินสวินถูกทรมาน1ชั่วโมงเต็มๆ ตอนนี้ร่างกายของเขาชาไปหมดโดยไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไป นี่เป็นแค่การฝึกตัวต่อตัว และเสี่ยวเคอร์ก็ไม่ได้ใช้ท่วงท่าการต่อสู้ที่แท้จริง เป็นแค่ใช้ทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเท่านั้น แต่หลินสวินยังแทบรับมือนางไม่ไหว หากเปรียบเทียบกันแล้วท่วงท่าการต่อสู้ของซาจือนั้นค่อนข้างเรียบง่ายตรงไปตรงมาและทื่อๆ ในขณะที่ท่วงท่าการต่อสู้ของเซียวเคอร์ ที่ใช้สอนเขานั้นพิสดารพันลึก ซับซ้อนและโหดเหี้ยมอย่างน่าเหลือเชื่อ รุนแรงเสียจนสามารถสังหารศัตรูได้ในการฟาดเพียงครั้งเดียวด้วยซ้ำหลินสวินดูเหมือนจะพ่ายแพ้ราบคาบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทว่าการฝึกอันโหดหินนี้ทำให้เขาเข้าใจถึงหลักการการต่อสู้ได้อย่างรวดเร็วและเห็นได้ชัดขึ้น การเรียนรู้ย่อมแลกมาด้วยความเจ็บปวดเสมอ พัฒนาการของหลินสวิน อันเกิดจากการทารุณของคู่ฝึกเสี่ยวเคอร์นี้ เป็นตัวอย่างที่ดี ทีเดียว หลินสวิน เคยเชื่อว่าเคล็ดวิชาแหกเส้นเอ็นหักกระดูกที่เขาได้รับมานั้นทรงพลังยิ่งกว่าทว่าเขาได้มาปรับมือกับผู้ฝึกพลังปราณ ตัวจริงผู้เปี่ยมไปด้วย ชั้นเชิงการต่อสู้อันแผ่วเผาอย่างเสี่ยวเคอร์เขาตระหนักได้ว่าที่ผ่านมานั้นเขายังอ่อนหัดนักยิ่งเขาเห็นจุดด้อยของตนเองมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งกระหายจะเอาชนะมากขึ้นเท่านั้น ตลอด1ชั่วโมงเต็มกับการฝึกอันทรหดหลินสวิน ได้แสดงความ ฮึดสู้อย่างไม่ย่อท้อในความสามารถในการเรียนรู้อันปราดเปรื่อง แม้เขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปเสียทุกครั้ง ทว่าชั้นเชิงในการต่อสู้ของเขากำลังจะเปลี่ยนไปอย่างช้าๆแต่เห็นได้ชัด เสี่ยวเคอร์คอยสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนั้นทว่ากลับไม่พูดอะไร ความรู้สึกในใจของนางที่มีต่อหลินสวินนั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อย ตั้งแต่วันแรกของการฝึก นางไม่เคยหวังสูงกับหลินสวินเลย หากเทียบกับผู้เข้าฝึกคนอื่นแล้ว ระดับพลังปราณของเขาต่ำเตี้ยเกินไป ทางทักษะการต่อสู้ยังมีจำกัด ต่อให้หลินสวินจะไม่ถูกเตะโด่งไปเสียตั้งแต่วันแรก เสี่ยวเคอร์ก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าหลินสวินจะเอาตัวรอดได้จนจบค่าย เหตุผลก็ ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ เพราะตลอดทั้งสัปดาห์เขามีคะแนนสะสม ที่โหล่ของค่ายหมายเลข39เสมอ เสี่ยวเคอร์ไม่เคยคิดให้ความสำคัญกับเขาจนกระทั่งเสี่ยวมานมาลักพาตัวเขาในคืนนั้น โดยเฉพาะเมื่อได้ยินสวีซานซีกล่าวว่าตอนนี้หลินสวินไปช่วยโม่ บูรณะเรือวิรชนม่วง และจะไม่เข้าร่วมการฝึกของค่ายหมายเลข39อีก เสี่ยวเกอร์ก็ไม่เห็นด้วยในทันที แม้หลินสวินจะไม่ใช่ยอดฝีมือ แต่เขาก็ยังเป็นหนึ่งในผู้เข้าฝึกของนางวันยังค่ำ ไหนจะยอมให้ใครพาผู้เข้าฝึกของนางไปเช่นนี้ เมื่อคืนเสี่ยวเกอร์ตั้งใจจะพักพา ตัวหลินสวินกลับไป ทว่าหลังจากที่ได้ยินที่หลินสวินกับเสี่ยวหมานหารือกันอยู่ นางก็นึกเปลี่ยนใจกระทันหัน เหตุใดเสี่ยวหมาน ต้องมาฝึกตัวต่อตัว ให้ผู้เข้าฝึกในสังกัดของนางด้วย เสี่ยวเคอเป็นคนฝึกเอง ได้อยู่แล้ว การฝึกตัวต่อตัวครั้งแรกจึงเริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันนี้ และจะดำเนินต่อไปทุกบ่ายนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทว่าเสี่ยวเคอก็หาได้คาดหวังมาก่อนว่าหลินสวินจะแสดงความฮึดสู้อย่างไม่ย่อท้อและความสามารถในการรู้อันปราดเปรื่องออกมาเช่นนี้ เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเสี่ยวเคอก็เผลอเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อหลินสวินไปโดยไม่รู้ตัว หรือบางทีเจ้าหนุ่มนี้อาจจะเป็น คนที่เอาตัวรอดได้จนจบค่าย เสี่ยวเคอตัดสินใจคอยดูต่อไป การฝึกด้วยมือเปล่าตลอด1 ชั่วโมงที่ผ่านมา ผ่านพ้นไปอย่างว่องไว เสี่ยวเคอพูดขึ้นในที่สุด พักได้ อีก1 ชั่วโมงข้าจะกลับมา พาเจ้ากลับไปสนามฝึกหมายเลข39 พูดจบนางก็หันหลังเดินจากไปทันที ไม่แม้แต่สนใจเสี่ยวมานที่ยืนมองอยู่ห่างๆโดยตลอด หลินสวินนอนแอ่งแมงหอบหายใจหนักอยู่กับพื้น รู้สึกชาไปทั่วทั้งร่าง ดวงตาหม่นหมอง ทว่าความคิดของเขากลับลื่นไหลอย่างไม่เคยมีมาก่อน ภาพฉากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นฉายผ่านเข้ามาในหัวของเขา ถ้ายังไม่ตายก็ลุกขึ้นได้แล้ว นอนอยู่อย่างนั้นก็ไม่ช่วยให้ใครมาเห็นใจเจ้าหรอกนะ เสี่ยวหม่านเข้ามายืนกอดอกด้วยท่าทีสะใจ นางมองสวินที่ยังนอนทรมานอยู่ ในตาไร้ประกายของสวินค่อยๆสดใสขึ้น เขาพึมพำตอบ ข้ารู้สึกว่าตัวเองน่าจะบรรลุขั้นต่อไปได้ในอีก3 วันข้างหน้า เสี่ยวหม่านประหลาดใจเล็กน้อย จับจ้องเด็กหนุ่มที่หน้าตาบวมตุยทว่า ประกายตานั้นกลับสุกสว่างร่องรอยความเอ็นดู อันอ่อนโยนได้ฉายแววผ่านใบหน้าของนาง อย่างไรเสีย เขาก็ยังเป็นเพียงเด็กหนุ่มอายุ 13-14 ปี คนหนุ่มวัยนี้ หรือจะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างง่ายๆ เสี่ยวหม่านคุกเข่าลงเล็กน้อยและหยิบกระปุกโอสถอย่างดีออกมา ก่อนจะทามัน ลงบนแผลทั่วทั้งร่างกายของสวินด้วยตนเอง เหตุใดเจ้าจึงอยากจะแข็งแกร่งขึ้นนักหลินสวิน ไม่ปฏิเสธความหวังของนาง เขาถอนหายใจอย่างโล่งอกแล้วกล่าวว่า เพื่อให้ชีวิตดียิ่งขึ้นต่อไปกระมัง ถ้อยคำเรียบง่ายของเขากลับส่งผลต่อหัวใจของเสี่ยวมานอย่างยิ่ง นางไม่ได้กล่าวอะไรต่อ นอกจากทาโอสถบนบาดแผลฟกช้ำเหล่านั้นเงียบๆ โดยท่าทีที่อ่อนโยนของนางนั้นน่าหลงไหลอย่างชัดเจน1 ชั่วโมงผ่านมา ณ สนามฝึกหมายเลข30 ลินซวินเริ่มควงกระบี่เข้าประหัตประหารแมงมุมเพลิงทองคำ ด้วย ความกระตือรือร้นอย่างยิ่ง บัดนี้เขารู้สึกคล่องตัวยิ่งนัก เขาไม่รู้ว่าเสี่ยวเคอร์ได้ไปเอาโอสถจากไหนมาทา แต่ฤทธิ์ของมันช่างวิเศษที่สุด บาดแผลทางกายของเขาสมานสิ้นใน1 ชั่วโมง หากไม่ใช่เพราะโอสถนั้น เขาคงไม่อาจรับการฝึกอันเข้มข้นและโหดหินต่อเนื่องได้แน่นอน บนยอดเขาเสี่ยวเคอคอยดูเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างเงียบสงบ นางช่างใจดีต่อพ่อหนุ่มนั่นเสียจริงถึงได้ยอมใช้โอสถหยกทมิฬหิมะสลายรักษาแผลเช่นนี้ ไม่มีใครรู้ว่าชายวัยกลางคนร่างท้วมโผล่มาแต่เมื่อไหร่ นางรู้สึกผิดสินะ เสี่ยวเคอร์ กล่าวด้วยเสียงเย็นเยียบ เจ้าก็ไม่ควรถือโทษโกรธเสี่ยวหมานเพราะเรื่องที่มันแล้วไปแล้วตอนนั้นพวกเรายังเด็กกันมาก โตกว่าพ่อหนุ่มนี่นิดเดียวเท่านั้นเหตุใดจึงได้เจ้าคิดเจ้าแค้นกับแค่สิ่งที่นางทำผิดพลาดในวัยเพียงเท่านั้นเองเล่า สีหน้าของชายวัยกลางคนร่างท้วมซับซ้อนขึ้นมา ความผิดพลาดบางอย่างหากทำไปแล้ว ย่อมไม่อาจให้อภัยได้ กล่าวจบเสี่ยวเคอก็ขมวดคิ้วมุ่นแล้วถามขึ้นมาว่า เจ้าอ้วนเจ้ามาหาข้ามีธุระอะไร ชายวัยกลางคนร่างท้วมรู้ดีว่าเสี่ยวเคอไม่อยากจะเอ่ยถึงเรื่องนี้เขาได้แต่ถอนหายใจแล้วตอบ กติกาการสอบวัดผลประจำเดือนออกมาแล้วค่ายหมายเลข39จะต้องปะทะกับค่ายหมายเลข40ค่ายไหนแพ้จะต้องถูกกำจัดออกทางค่าย เสี่ยวเคอเลิกคิ้วขึ้นมาถาม ครูฝึกของค่ายหมายเลข40คือหมาป่าเดียวดายไม่ใช่หรือ ชายวัยกลางคนร่างท้วมพยักหน้าถูกต้อง เป็นเพื่อนจอมเจ้าเล่ห์ผู้นี้แหละ ตอนนี้ค่ายของเขามีผู้เข้าฝึกเหลืออยู่39คนมียอดฝีมืออยู่หลายคนทีเดียว ถ้าแค่ดูจากจำนวนสมาชิกของค่ายแล้วค่ายหมายเลข39นับว่าเสียเปรียบอยู่มาก เสี่ยวเคอ ยังกล่าวต่อด้วยความสงบนิ่ง จำนวนหาใช่ประเด็นสำคัญในการตัดสินผู้แพ้ชนะเรื่องนั้นข้ารู้ดี กระนั้นชายวัยกลางคนร่างท้วมก็อดกังวลไม่ได้เสี่ยวเคอ หากคราวนี้ค่ายหมายเลข39ของเจ้าพ่ายแพ้อีกไม่เพียงแต่เด็กๆในค่ายจะถูกกำจัดออกไปเจ้าเองก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งครูฝึกเช่นกันเจ้าน่าจะรู้ว่าข้าหมายความว่าอย่างไร เสี่ยวเคอได้แต่เงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะจับจ้องไปยังร่างอันโชกเหงื่อของหลินสวินกลางลานฝึกและกล่าว ข้ายังไม่อยากจะออกไปจากค่ายกระหายเลือดแห่งนี้ ชายวัยกลางคนร่างท้วมส่ายศีรษะแต่ก็ไม่กล่าวต่อจบจนรัตติกาลเข้ามาปกคลุมหลินสวินถูกส่งกลับไปยังเรือนเก็บของของเหล่าโม่ทันทีที่เขากลับมาถึงก็ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้ด้วยความเหนื่อยล้า เหนื่อยเกินไปแล้ว คราวนี้เขาต้องสู้กับแมงมุมเพลิงทองคำเป็นเวลานานหลายชั่วโมงจนทำให้เขาเกือบจะล้มลงหมดสติ การฝึกอันพิสดารพันลึกนี้ทำให้หลินสวินเหนื่อยจนอธิบายไม่ถูก ชาไปหมดทั้งร่างและจิตใจ เสี่ยวหม่านได้เตรียมอาหารเย็นไว้หลินสวิน รวบรวมเรี่ยวแรงขึ้นมาสวาปามอาหารเหล่านั้นลงท้อง พ่อหนุ่มข้าจะเริ่มหลอมเตาวิญญาณเตาใหม่วันพรุ่งนี้ เจ้าเป็นอัจฉริยะโดยแท้ข้ารู้สึกได้ว่าหากทำตามวิธีของเจ้าครั้งนี้ข้าจะประสบความสำเร็จ เสียที เหล่าโม่เข้ามาพร้อมกับสีหน้าที่ร่าเริงหลินสวินตอบกลับไปอย่างใจลอย เหล่าโม่หากเริ่มหลอมเตาวิญญาณแล้วข้าคงไม่อาจช่วยเหลืออะไรท่านได้อีกทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านแล้ว เหล่าโม่ชะงักไป เจ้าจะไม่ช่วยข้าแล้วหรือหลินสวินยอมรับความสิ้นหวัง ข้าเป็นเพียงนักสักวิญญาณฝึกหัดข้าจะสามารถจารึกกระบวนรอยสักวิญญาณเต็มรูปแบบได้อย่างไรกัน นักสักวิญญาณฝึกหัดกันนั้นหรือเหล่าโมจ้องหลินสวินเขม็ง เจ้าล้อข้าเล่นอย่างนั้นหรือพ่อหนุ่มเจ้าคิดทางออก ที่ยอดเยี่ยมและวาดกระบวนรอยสักวิญญาณที่ซับซ้อนได้ดังมากมายเหตุใดจึงกล่าวว่าตัวเองเป็นเพียงนักสักวิญญาณฝึกหัดอยู่อีก หลินสวินถอนหายใจ แล้วข้าจะหลอกท่านไปให้ได้อะไรเล่า เหล่าโม่ชะงักไปก่อนจะชี้หน้าตนเองแล้วร้องลั่นออกมาในบัดดลหากเจ้าเป็นนักสักวิญญาณฝึกหัดจริงข้าไม่อ่อนด้อยกว่านักสักวิญญาณฝึกหัดอีกหรือ หลินสวินไม่ประสงค์จะเสวนาต่อกับชายชราผู้ไม่ยอมลดละคนนี้แล้วเหล่าโม่จ้องหลินสวินราวกับเขาเป็นตัวประหลาดก่อนจะโผล่ขึ้นมาทันใด คนอย่างเจ้าควรจะมุ่งมั่นเดินเส้นทางนักสักวิญญาณไปเลยเจ้าจะได้มีเงินทอนมั่งคงสุขสบายไปทั้งชาติและจะมีคนมากมายเทิดทูนเจ้าต่อไปในภายภาคหน้ายังไม่ต้องสงสัยเหตุใดถึง เอาตัวเองไปเสี่ยงกับการฝึกในค่ายกระหายเลือดเช่นนี้ด้วยเจ้ากำลังไล่ตามสิ่งที่สำคัญน้อยกว่าอยู่ รู้ตัวไหม หลินสวิน จึงถามกลับไปบ้าง แล้วท่านเล่าเหตุใดยังอยู่แต่ในค่ายกระหายเลือดแห่งนี้ สีหน้าของเหล่าโม่ พลันเปลี่ยนไปเล็กน้อยมีแววความขุ่นเคืองอยู่ลึกๆข้าไปมีเรื่องกับไอ้แก่ชาติชั่วคนหนึ่งเข้า ทำให้ต้องถูกบังคับให้มาติดแงกอยู่ที่นี่แต่เจ้าไม่เหมือนข้า หลินสวินหรี่ตาลงเหล่าโม่เป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของค่ายกระหายเลือดคนระดับนี้มีหรือจะถูกใครบังคับให้มาหลบเร้นอยู่ได้ เขา ไปมีเรื่องกับใครมากันแน่ นิ่งไปครู่หนึ่งหลินสวินก็กล่าวต่อ ข้าไม่เหมือนท่านจริงอย่างที่ท่านว่าจุดประสงค์ที่ข้ามาฝึกในค่ายกระหายเลือดแห่งนี้เรียบง่ายมาก แค่เพราะวันหนึ่งข้าจะไม่ต้องถูกบังคับให้อยู่อย่างหลบซ่อนๆแบบท่านยังไงเล่า คำตอบนั้นฟังดูจะไม่เห็นหัวเหล่าโม่เสียหน่อยแต่ชายชรากลับเข้าใจความหมายมันทันทีและอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ หากตอนนั้น ข้า รู้ตัวชัดเจนแบบเจ้าตอนนี้ป่านนี้ข้าคงไม่ติดอยู่ในวังวนเช่นนี้แน่นอน พูดจบชายชราก็กลับหันหลัง สองมือประสานกันอยู่กลางหลัง รูปร่างผอมแพงของเขาแลดูจะเปราะบางและโดดเดี่ยวนัก เหล่าโม่ไปมีเรื่องกับใครหน้าไหนมาหรือหลินสวิน อดจะถามเสี่ยวมาน ขึ้นมาไม่ได้ ปฐมอาจารย์สลักวิญญาณคนหนึ่งของจักรวรรดิน่ะ เสี่ยวหมานตอบท่าทีสบายราวกับไม่ใช่ความลับอะไร ปฐมอาจารย์สลักวิญญาณงั้นหรือ หลินสวินพังงะไป ปฐมอาจารย์สลักวิญญาณเหนือชั้นกว่าปรมาจารย์สลักวิญญาณหลายเท่านัก ไม่แปลกใจเลยที่เหล่าโม จะถูกคนระดับนั้นบังคับให้ต้องอยู่อย่างหลบซ่อนๆเช่นนี้ การไปมีเรื่องกับปฐมอาจารย์สลักวิญญาณร้ายแรงกว่าไปมีเรื่องกับยอดฝีมือระดับอย่างสัจจะเสียอีก นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของหลินสวิน ก็เริ่มภารกิจแต่ว่าประจำวันมากขึ้น ทว่า ยังโหดหินและพิสดารพันลึกอย่างเคย ตอนเช้าหลินสวินจะหารือเกี่ยวกับกระบวนรอยสักวิญญาณกับเหล่าโม และคอยให้คำชี้แนะในการบูรณะเต้าหลอมวิญญาณของเรือวีรชนม่วง พอตกบ่ายเซียวเคอร์จะคอยมาควบคุมการฝึก อันโหดหินและหลากหลายรูปแบบให้กับหลินสวินตัวต่อตัว แม้แต่ยามค่ำเขาก็ต้องยังทำสมาธิและฝึกปราณหลอมวิญญาณและฝึกเคล็ดวิชายุทธต่างๆหลินสวินจำต้องแบ่งเวลาออกเป็น2ช่วงภายใต้การฝึกเข้มข้นเช่นนี้ 3 วันต่อมาหลินสวินก็ค่อยๆบรรลุสู่ขั้นอนุจักรวาลเป็นขั้นที่ 7 ของระดับกำลังภายในแล้ว การเลื่อนขั้นในครั้งนี้ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงต่อพลังทั้งหมดของเขาเพียงแค่พลังวิญญาณและความเข้มข้นของพลังวิญญาณที่หลินสวินมีนั้นก็เทียบชั้นกับยอดฝีมือระดับ สูงขั้นที่ 9 แห่งระดับกำลังภายในได้ไม่ยาก ครั้นเห็นบทสรุป ของการคาดเดานี้เซียวหมานก็อดจะ ลอบมองหลินสวินไม่ได้ เจ้าตัวประหลาด ที่หาเหตุผลใดมารองรับไม่ได้จริงๆ ข้ายังสงสัยนัก ว่ายังมีแหล่งกำเนิดพรสวรรค์ใดในตัวเจ้าที่ยังไม่ถูกปลุกขึ้นมาอีกหรือไม่